เหรียญสิบบาทโลหะสองสีวาระที่สามสิบเอ็ด เหรียญครบสองร้อยปีแห่งวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามในซีรีส์เหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับวันนี้เป็นอีก หนึ่งเหรียญที่สำคัญที่ผมจะพาท่านไปทำความรู้จักกัน นะครับนั่นก็คือเหรียญ ครบสองร้อยปีแห่งวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่สำหรับเหรียญที่ระลึกนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับยี่สิบหกมิลลิเมตรด้วยกันนะครับมีน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม เหรียญมีการผลิตทั้งสิ้น สามล้านห้าแสน เหรียญนะครับและมีการครบรอบวาระของเหรียญนั่นก็คือวันที่ สิบแปด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการประกาศออกใช้เหรียญกษาปณ์นะครับวันที่ สามสิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีพุทธศักราชเดียวกันสำหรับเหรียญในชนิดราคาอื่นๆนะครับในวาระเดียวกัน อันได้แก่เหรียญทั้งแบบขัดเงาและธรรมดา มูลค่าชนิดราคา ยี่สิบ บาท หกร้อย บาท และ เก้าพัน บาทนะครับ เอาละมาดูที่ลวดลายของเหรียญกษาปณ์นะครับกันดีกว่า ด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับบริเวณกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎเกล้าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายทรงฉลองพระองค์สักหลาดพื้นดำ ปัก ดิ้นทองนะครับทรงพระมหาสังวาล นพรัตน์ราชวราภรณ์ ดารา ไอ ไอราพจน์นะครับดารานพรัตน์และ ทรงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของฝรั่งเศส ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่สี่ ด้านซ้ายมีข้อความว่าประเทศไทย และริมขอบเหรียญโดยรอบ ประดับด้วยลายโค้ง นะครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลของด้านหน้าเหรียญเดี๋ยวขอ พลิกกลับไปให้ชมด้านหลังของเหรียญกษาปณ์กันนะครับ พลิกด้านหลังนะครับของเหรียญกษาปณ์นะครับสำหรับลวดลายของเหรียญ บริเวณด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีรูปพระราชลัญจกรในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร มหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และ ข้อความว่าในโอกาสที่วันพระบรมราชสมภพครบ สองร้อย ปี ตามลำดับนะครับ ด้านล่างมีข้อความว่า สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และข้อความบอกราคาคือชนิดราคาหน้าเหรียญคือ สิบ บาท โดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความ ทั้งด้านล่างนะครับ ทั้งสองข้าง นั่นเองนะครับ อันนี้คือด้านหลังของเหรียญกษาปณ์ นะครับ เหรียญกษาปณ์แต่ละเหรียญก็จะบอกวาระความเป็นมาที่สำคัญนะครับ แต่แน่นอนแหละนะครับ หากใครอยากจะศึกษาในเรื่องราวประวัติศาสตร์ผ่านหน้าเหรียญนะครับ ย่อมทำได้ ผ่านเหรียญกษาปณ์ชนิดราคาต่างๆ ทั้งเหรียญแบบหมุนเวียน เหรียญที่ระลึกนะครับ ทั้งแบบในรูปธนบัตรนะครับ หรือเหรียญกษาปณ์ก็ตาม ก็สามารถที่จะเก็บสะสมและก็ศึกษาหาความรู้นะครับ ได้เลย นะครับ นอกจากความสวยงามนะครับ แล้วก็ความสนุกสนานในการปฏิปต่อเรื่องราวนะครับ เราก็ได้ทราบ ถึงความเป็นมาด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่สนุกนะครับ นอกเหนือจาก การที่เราเก็บสะสมเอาไว้ จ่ายแจกหรือแลกต่ออย่างเงี้ยนะครับ หรือขายต่อ นะครับ แล้วก็ เอาเป็นแบบในแนวที่ระลึก แบบนี้ก็ได้ อย่างผมเนี่ยนะครับ จะเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์นะครับ ในรูปแบบของที่ระลึกอย่างหนึ่งนะครับ ที่บันทึกเรื่องราวความเป็นมานะครับ และก็นำเรื่องราวนั้นนะมารีวิวใส่วิดีโอนะครับ อย่างที่ท่านได้ชมกัน นะครับ เพื่อแบ่งปันเรื่องราว เพราะหลายท่านเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักสะสม แต่อยากทราบอยากรู้ หรือเริ่มสะสมนะครับ ก็ลองดูก่อนได้ นะครับ เพราะว่าการที่จะเข้ามาสะสม อของเราเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีในเรื่องของปัจจัยหรือเรื่องของนะครับ การซื้อการหานะครับ ในมูลค่าราคาที่ ถูกบ้างแพงบ้างนะครับ ก็ว่ากันไป ซึ่งบางคนบางท่าน อาจจะไม่มีงบประมาณที่เพียงพอจะซื้อ นะครับ ในเหรียญกษาปณ์หรือธนบัตรที่ราคาสูงได้นะครับ เพราะว่าเหรียญเหล่านั้นอาจจะหายากหรือมีจำนวนการผลิตที่น้อยมาก แล้วก็ใกล้จะหายไปแล้ว ราคาจึงสูงขึ้นนะครับ แต่การที่จะ ศึกษานะครับทำได้ตลอด ทำได้จากการเรียนรู้นะครับ จากผ่านเว็บไซต์ ผ่านภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยไปก่อน นะครับ แล้วมีสตุ้งสตังค์แล้วค่อยซื้อมานะครับ ก็ว่ากันไป สำหรับเหรียญนี้ก็พูดกันนะครับ ประมาณนี้นะ ให้ฟังกัน ดูเหรียญไปเรื่อยๆนะครับ